เร yeah, yeah, yeah. really e ินอีวิล6แม้ว่าจะถูกทมถุยเรื่องระบบกันเพย์มากแค่ไหนแต่เรื่องราวในภาคนี้กับสวนทางการซึ่งแฟนเกมเดนตายหลายคนกับดานชอบเรื่องราวภา,านี้ิสงั้นโดยเฉพาะเรื่องราวของทางฝั่งเจคบุลเลอร์และเชอร์รีเบิรกิน ที่ในช่วงปี2012ผู้ที่ได้เล่นเกมนี้ต่างยกให้เป็นคู่พนางคู่ใหม่และเป็นคู่จิ้นแห่งปีเพราะเรื่องราภภูมิหลังของสองตัวละครตัวนี้กับมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากจนในปัจจุบันผมคนนึงนี้แหละครับที่อยากให้2ตัวละครตัวนี้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งหลังจากที่ทีมงานแคปคอมได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนทิศทางแฟนชายเกมนี้ครั้งใหญ่กลับไปทําเกมแนวเซอร์เวอร์ฮอลเลอร์แบบที่ควรจะเป็นเหตุเพราะภาค6มันโดนด่าครับโดยเฉพาะเรื่องการเพย อีกทั้งก็ทําให้2ตัวละครตัวนี้ถูกพักไปโดยปริยายด้วยและเนื้อหาในคอนเทนต์นี้ก็จะเป็น14เรื่องราวของตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับกับเกม Resident Evil Part ที่6ในปี2012ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคอนเทนต์นี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีร้าน Immersive ร้านขายสินค้าแผ่นเกมเหล่าคอนโซลสินค้านำเข้าถูกลิขสิทธิ์ท่านผู้ชมก็สามารถไปจับจองกันได้ครับในราคาที่ย่อมเยา สินค้าดีสินค้าถูกลิขสิทธิ์ต้องร้านอิมเมอร์ซีฟครับคำเตือนเนื้อหาในคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสําคัญในจักรวาลเกม Resident Evil และอาจจะมีความคาดเคลื่อนกับข้อมูลในโลกแห่งความเป็นจริงหากท่านผู้ชมท่านใดยังไม่เคยเล่นเกมจักรวาลเกมนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียทอร์สในการเล่นเกมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ 1. การกลับมาที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยการกลับมาของตัวละครไม่ว่าจะเป็นในโลกวงการภาพยนตร์หรือแม้แต่วงการวิดีโอเกมมันย่อมสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนคลับได้ไม่ใช่น้อยแต่การกลับมาของตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินในวัยเจริญพันธุ์ในเกม Resident Evil าคที่6หากใครที่ได้เล่นเกมภาคนี้หลายๆคนก็คงมีความรู้สึกยินดีเอาบมากที่ได้เห็นตัวละครตัวนี้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งที่ไม่ใช่วัยเด็กหลายๆคนติดภาพจํามาจากในเกม Resident Evil 2ในปี1998 มาในภาคนี้เธอจะเป็นหญิงสาวในวัยทํางานที่ทํางานให้กับราชการทำภารกิจลับต่างๆไม่เปิดเผยต่อสู่สาธารณชนเพื่อที่จะปกป้องผู้บริสุทธิ์จากภัยอันตรายก่อการร้ายจากทางอาวุธชีวภาพ 2. องจำนวนการปรากฏตัวหากนับจำนวนการปรากฏตัวของตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินในจักรวาลเกมเรเซนต์อิั้งทมดแล้วก่อมาถึงในทม์ไลายพาที่6ในปี2012ในชีวิตจริง ตัวละครเชอร์ลี่เบอร์กินเธอจะปรากฏตัวทั้งหมด4ครั้งโดยเธอจะไปปรากฏตัวในเกม Resident Evil 2ในปี1998 Resident Evil 3ในปี1999 r เล i d e n t Evil d a r k s คไซ Chronicle ในปี2009และ Resident Evil 6ในปี2012 3. ความสัมพันธ์ที่คล้ายคลึงกับตัวละครเจคมุลเลอร์ ในช่วงปี2 0ง2มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินและตัวละครเจคมูลเลอร์จะถูกจัดให้เป็นคู่พนางคู่ใหม่และคู่จิ้นแห่งปีไปโดยปริยายสาเหตุมันก็มีหลายปัจจัยที่ทําให้บทหรือเรื่องราวของสองตัวละครตัวนี้มักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งทั้งเรื่องราวภูมิหลังของครอบครัวของทั้งคู่ที่ได้เสียชีวิตไปหมดก่อนหน้านี้แล้วและอาจจะถูกตาหน้าว่าเป็นบุคคลที่ทําให้โลกนั้นเกือบชีบหายมาจากการกระทําจากบาปของมันพะบุรุษ จนวิบากกรรมจะต้องตกมาสู่รุนโลกต้องมาชดใช้จากการกระทำของคนในครอบครัวของพวกเขาเองแต่หารู้ไหมสิ่งที่เหมือนกันเหล่านี้ทีมงานตั้งใจให้ภูมิหลังสองตัวละครตัวนี้ทั้งเชอร์รี่เบอร์เกตและเจคมูลเลอร์มีความคล้ายคลึงกันจากความสูญเสียของคนในครอบครัวและบาปอันพบรูปของตระกูลของพวกเขาอีกทั้งทีมงานก็ได้รังสรรค์ให้ตัวละครเจคมูลเลอร์มีมิติมากขึ้นเพื่อให้บทในเรื่องราวนะมีอิมแพกต่อผู้เล่น สิ่งนี้เองก็เป็นการตัดสินใจของทีมงานที่ได้เล่าเรื่องออกมาได้อย่างตรงจุดเอามากๆทั้งความสูญเสียและผลการกระทํายกตัวอย่างในฉากที่ทั้งคู่กําลังจะแหกคุกออกมาจากถาลนิวิจัยของนีโออเมล่าแห่งหนึ่งในประเทศจีนกับฉากเปลี่ยนเสื้อผ้านในตำนานฉากนี้เจคมุลเลอร์เขาจะตัดพอน้อยใจเรื่องที่อัลเบิร์ตเวสเกอร์ผู้ที่เป็นบิดาของเขากะจะยึดครองโลกหรือล้างบางโลกด้วยอุดมคติของตนแต่ลูกจะต้องมารับกรรมกับสิ่งที่พ่อก่อไว้แบบไม่ยุติธรรมแถมยังทิ้งแม่เขาไปเอง จนแม่ของเจคมุลเลอร์ได้เสียชีวิตลงตัวอเบิร์ตเวสเกอร์ก็ยังไม่มาแยแสเลยสักนิดคือพ่อมึงหลอนะแต่สันดาเนี่ยคือหมาจัดเลยเมื่อเชอรี่เบอร์กินเธอได้ยินคําพูดแบบนี้เธอเลยได้สองติเตือนใจกับเจคมุลเลอร์ไปบทหนึ่งว่าคนเรานั้นมีสิทธิ์ที่จะโกรธหรือเกลียดใครก็ได้ตามใจเนึกแต่ให้รู้ไว้ว่าผลการกระทํานั้นย่อมเป็นของใครของมันคนอื่นไม่เกี่ยวมันก็จะตรงตัวกับขติสอนใจในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สิ่งที่เชอรี่เบอร์กินได้สองคติเตือนใจเจฟมุลเลอร์แบบเต็มสุดไปนั้นก็เพราะว่าตัวเชอรี่เองเธอเข้าใจกับสิ่งที่เจฟพูดทุกอย่างและเธอก็เข้าใจกับความรู้สึกเหล่านั้นเป็นอย่างดีด้วย <What? S 3> You can blame your father all you want but at some point you have to take responsibility for your own actions สีสีความหมายของเสื้อผ้าแน่นอนว่าสีของเสื้อผ้านั้นไม่ว่าจะเป็นในโลกวงการภาพยนตร์หรือแม้แต่วงการวิดีโอเกมมันย่อมสะท้อนถึงความรู้สึกของตัวละครหรือวัตถุประสงค์ความต้องการของตัวละครได้เป็นอย่างดีและยังเป็นการบอกใบ้ไปนในตัวสําหรับเหตุการณ์ถัดไปได้อีกด้วยโดยเสื้อสีขาวของตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินจะสะท้อนถึงความสะอาดความสงบความดีนอกจากนี้แล้วยังหมายถึงความเรียบง่ายจุดเริ่มต้นใหม่ความสว่างความเข้าใจ แต่หากเป็นความหมายในเชิงลบมันจะหมายถึงความตายความโศกเศร้าส่วนภาพบังคอสีฟ้าจะสื่อถึงความน่าเชื่อถือความมั่นคงความนุ่มนวลความอ่อนโยนรอบคอบและความใจเย็นหากนำความหมายเหล่านี้มารวมกันและพิจารณาตั้งแต่ต้นจนจบในเส้นเรื่องของเชอีมุลเลอร์มันก็จะตรงตัวกับลักษณะนิสัยใจคอและวัตถุประสงค์ของเชอร์รี่เบอร์กินแทบจะทั้งหมดเลยเกี่ยวกับการหาแอนติบอดีมาทำเป็นยารักษาต่อต้อตานเชือ้อซีเวลัส เป็นแสงสว่างให้แก่เจคมูลเลอร์ที่ทั้งคู่นะั้นเริ่มต้นมาเจอกันและไม่ค่อยลงรอยกันตั้งแต่แรก50 <million> <What? S 2> Cash, ้มิลลิออดอล์ What Cash Non-negotiable That'll get you one n i g h ผู้ที่เป็นเฟซโมเดลให้กับตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินก็คือคุณซาลาเฟชเชอร์ แต่ผลงานของทางคุณซาลาเฟเชอร์ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีผลงานภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์รือแทบจะไม่มีเลยแต่จะมีผลงานการแสดงทางซีรีส์โทรทัศน์และได้รับบทบาทเป็นตัวประกอบอยู่บ่อยครั้งมากกว่าตัวละครหลักในการดําเนินเรื่องราว 6. กผู้ภาคเสียงมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครตัวอื่นกับแฟนชายเกมคอร์ดูทีในจักรวาลปฏิบัติการลับหากเป็นในวงการการภาคเสียงและเคยร่วมงานกันมาก่อนแน่นอนว่านักภาคต่างจะต้องรู้จักการไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง รืออาจจะเห็นหน้ากันบ่อยมากก็ไม่ใช่เรื่องแปลกโดยผู้ภาคเสียงตัวละครเชอร์อรี่เบอร์กินนั่นก็คือคุณเอดีลีเกลในช่วงปี2012ผลงานของคุณเอดีลีเกลเธอก็ได้ภาคเสียงตัวละครในจกักรวาลปฏิบัติการลับด้วยในเกมคอร์ที่แบ็กออฟที่สองและจะได้ภาคเสียงตัวละครถึง2ตัวซึ่งเป็นตัวประกอบทั้งหมดนั่นก็คือเจนแม็กไนท์ที่กำลังวีใส่สามีของเธอก่อนการลุกลามประเทศปานามา และตัวละครน้องสาววายร้ายที่ดีที่สุดตลอดการอย่างโจเซฟินาเมนเดนเดสที่เสียชีวิตจากความหัวร้อนของจ่าสิเบแฟงมูดในประเทศนิการากัวหากเป็นนักภาคในฝั่งผู้ชายทั้งคุณแมทธิวเมอร์เซอร์และคุณทอยเบเกอร์ทั้งคู่จะเป็นผู้ภาคเสียงตัวประกอบในเกมคอร์ที่แบกออฟภาคที่สองด้วย แต่ทางคุณทอยเบเกอร์เขาจะได้ภาคเสียงตัวละครอีกตัวก็คือตัวละครบุ๊กหนึ่งในตัวละครเจ้าหน้าที่ CA ที่เป็นตัวประกอบในเกมคอร์ทีแบ็กออฟภาคที่1ที่ได้ปฏิบัติภารกิจรับร่วมกับจ่าสิบเอกแฟงกู๊ดพี่เลี้ยงเจ้าหน้าที่ c a เจสันนัสันและเจ้าหน้าที่ CA เกเกอรี่วีเวอร์ต้นนักภาคเสียงอีกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลเลสเซดีเวลและจักรวาลปฏิบัติการรับอีกคนก็คือคุณเอรินเคฮล โดยตัวละครที่คุณเอลินเคฮิวจะได้พากย์เสียงตัวละครในจักรวรรดิเลสเซตีวิลก็คือตัวละครลิบบกาเชมเบอร์ส่วนตัวละครในจกักรวาลปฏิบัติการรับทางคุณเอลินเคฮิวเธอจะได้พากย์เสียงเป็นตัวละครโค,โคอี้เลสือที่เรียกว่าคามาที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม c อร์ t y Back Off ปีที่2ในปี2012และตัวละครตัวนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งในรอบ13ปีในเกมคอรีแบ็กออ f ปีในปี2025 อีกทั้งคุณเอลินกีฮิวเธอยังได้พากเสียงเป็นแอนนาเซอร์ในฝ่ายเจซ็อกในโหมดมัลติเพเยอร์อีกด้วยมันก็คือตัวละครคาม่านี่แหละครับที่เป็นแอนนาเซอร์ในฝ่ายเจซ็อกเด็ดบทบาทที่เปลี่ยนไปหากดูบทบาทตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินในจักรวาลเรสเซนีวิลหลายๆคนคงจะทราบภูมิหลังกันมาแล้วว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครไม่ขี่ตัวที่สามารถรอดชีวิตออกมาจากในเมืองเหตุการณ์และคูซิตี้ได้หากใครได้เล่นเกมเรสเซนีวิล2ในปี1998 ก็จะรู้จักเธอดีกับเด็กน้อยที่จับพัดจับผู่ไปเจอกับตัวละครแคร์เลตฟิลและลีออนเอสเคเนดีซึ่ง2ตัวละครตัวนี้ในอนาคตจะเป็นตัวละครตัวหลักในจักรวาลเลสเซเดตอีว e ิลมาในภาคที่6เราจะได้เห็นตัวละครเชอร์อรี่เบอร์กินในวัยผู้ใหญ่พร้พอมบทบาทเจ้าจที่รัดกับความมั่นคขงของชาตินในหน่วยงาน DSO ที่เรียกว่า Division o f s e c u r i t y Operation หรือกองยุทธการความมั่นคงซึ่งหน่วยงานนี้ก็จะเป็นหน่วยงานเดียวกับดีออนเอสเคเนดีที่เขาได้ทํางานอยู่ หากอ้างอิงตามเนื้อเรื่องในบริบทตอนนั้นภารกิจของทั้งคู่จะไม่ได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกันอีกทั้งบทบาทของเชอร์อรี่เบอร์กินเองก็ยังสะท้อนถึงการเติบโตในชีวิตการทำงานกับหน่วยงานรัฐบาลที่จะต้องเอาแอนติบอดีของเจฟมูลเลอร์มาให้ได้ในการสร้างวัคซีนถึงจะได้มาแบบฟรีๆแต่กว่าจะเอาแอนติบอดีมาได้ทั้งคู่นั้นจะต้องเรียนรู้นิสัยใจคอกันพอสมควร การออกแบบแคมเปญ Resident Evil ภาคที่6นะับว่าเป็นภาคเดียวในแฟนชายที่ทางทีมงานอย่าง Capcom ได้สร้างเกมนี้ด้วยความเทโอ,อทยามาที่สุดในแฟนชายของจักรวรร Resident Evil โดยทีมงานจะเลือกใช้การเล่าเรื่องผ่านมุมมองตัวละครหลายๆตัวมาบรรจบกันในเส้นเรื่องหลักและมันยังลงไปถึงใช้อุปก,กรณ์ของเกมหลหลายอย่างในภาคก่อนหน้านี้เข้ามาอีกด้วยแต่แนวทางแคมเปญในมุมมองของตัวละครเชอร์อรี่เบอร์กินและเจมูลเลอร์นั้นจะเป็นแนวการต่อสู้ในรูปแบบประชนภัย ตามภาษาว,วัยหนุ่มสาวที่อาจจะเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์อันโหดร้ายของชีวิตในการตัดสินใจตัวแนวทางตัวละครีรอนเอสเคเดตี้กับเฮเลนาฮาเปอร์จะเป็นการต่อสู้นี้ไปทางแอคชั่นต่อสู้กับเหล่าพวกซอมบี้เรื่องราวจะเน้นไปทางสืบสวนสอบสวนทางหน้าตัวละครคิสเซฟิลกับตัวละครเพียสนีวาร์ตแนวทางการต่อสู้จะเป็นในรูปแบบการเปิดยุทธการในรูปแบบทางการทหารเรื่องราวสองตัวละครตัวนี้จะเน้นไปทางความสูญเสียจากสงครามทั้งสองฝ่ายและพลเรือน และตัวละครตัวสุดท้ายก็คือตัวละครเอดาวองแนวการต่อสู้ตัวละครตัวนี้ทีมงานจะออกแบบให้เน้นเป็นการรอบเล่นหรือแนวสเตล์ตามลักษณะบุคลิกสายลับสาผู้มีประสบการณ์อย่างโชคชนเรื่องราวจะเน้นเป็นทางการเล่าเรื่องแบบลึกลับไขปริศนาต่างๆจนไปสู่เรื่องราวของความจริงทั้งหมด 9. การถูกไล่ล่าในเส้นเรื่องราวของตัวละครเชอร์รี่เบอร์เรกนจะได้รับการดีไซน์มาจากองค์ประกอบการเล่าเรื่องมาจากเกม Resident Evil สาม m i n e ในปี1999 ที่จีเวลทายครั้งในอดีตตัวละคตรตัวนี้ยังเป็นตำรวจและอยู่ในนยสตาที่จะถูกนเนมิซิสไล่ล่าตลอดทั้งเกมหากมาดูในเกมเลสเซนีวิว6ในปี2 0 1 2ถ้าผู้เล่นได้สังเกตเดีๆโโอประกอบการเล่าเรื่องแทบจะถอดแบบออกมาเหมือนกันเป๊ะเน,นื่องจากตัวละครที่จะไล่ล่าเชอร์รี่เบอร์กินและเจมูนเลอร์ลลก็คืออุสตันแอกอาวุธเชียวภาพร่างใหญ่มหึมาที่มีความฉลาดพลังกำลังสูงและยังสามารถทนทานต่อกระสุนได้หลายขนาด ซึ่งอาจจะแข็งแกร่งกว่านิมิซิสซะด้วยซ้ําแต่สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือเป้าหมายการไล่ล่าต่อตัวละครหลักเพื่อให้มีความลุ้นระทึกตลอดเรื่องราวมันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าองค์ประกอบโครงเรื่องทั้งหมดอาจจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างแต่เป้าหมายของตัวละครอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยเนื่องจากเป้าหมายของนิมิซิสจะมีเป้าหมายสังหายเจ้าหน้าที่หน่วยสตาร์ทั้งหมดเพราะเป็นเส้นหนาให้กับองค์กรอัมเบล,ล่าคอเมเบรชันก่อนที่บริษัทนี้จะล้มละลายในเวลาภายหลัง ส่วนอุสเนกจะมีเป้าหมายก็คือจับตัวเจคุลเลอร์เพื่อเอามาทําการวิจัยเนื่องจากตัวละครเจคุลเลอร์เขาจะมีภูมิคุ้มกันแอนติบอดีต่อเชื้อซีเวลัสและยังเป็นลูกชายของอัลเบิร์ตเวสเกอร์โดยตรงหากนํามาเปรียบเทียบทั้ง2เรื่องราวระหว่างในเส้นเรื่องของจิวเวนทายและในเส้นเรื่องของเชอร์รีเบอร์กินเรื่องราวของทั้งคู่ก็จะถูกอาวุธชีวภาพไล่สังหารตั้งแต่ต้นเกมไปยันจบเกมและมีจุดจบที่คล้ายๆกันก็คือได้รับชัยชนะจากเหล่าอาวุธชีวภาพ สิบเรื่องราวที่บอกผ่านตัวหนังสือแม้ในวัยเด็กเชอร์รี่เบอร์กินจะสามารถรอดตายมาจากการติดเชื้อของ G ีเวลัสได้แบบผ่าเส้นยาแดงผ่าแปแต่เรื่องราวของเธอก็ยังคงดําเนินต่อไปในรูปแบบตัวอักษรที่บรรยายถึงเรื่องราวของเธอว่าชีวิตของเธอหลังจากเหตุการณ์แล็กคูซิตี้เชอร์รี่เบอร์กินเธอจะได้รับการเลี้ยงดูจากรัฐบาลสหรัฐและจะปกปิดตัวตนไว้เป็นความลับสูงสุด เมื่อเชอร์ี่เธอสามารถดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วเชอร์ี่เธอจะได้รับการฝึกการใช้อาวุธปืนและการต่อสู้ระยะประชิดเราจึงได้เห็นตัวละครตัวนี้ได้ใช้อาวุธปืนแบบมืออาชีพส่วนการต่อสู้ระยะประชิดเธอจะต้องใช้กระบอกไฟฟ้าเป็นสิ่งทุ่นแรงหากไปปะทกกะกับศัตรูโดยตรงที่มีความได้เปรียบด้านกายภาพเนื่องจากว่าเธอเป็นผู้หญิงลักษณะตัวเล็ก 11. ผลกระทบจากจีเวลัส หากใครได้เล่นหรือได้ติดตามในเรื wild, ่องราวจักรวาลเล i เซนด e วิลก็จะรู้ดีว่าตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินนั้นจะได้รับเชื้อจีวรัสและจะได้รับการรักษาที่แคลเร i ฟิลนั้นได้เข้ามาช่วยเหลือเธอผลกระทบที่มาจากเชื้อจีวรัสมันก็ทําให้ร่างกายของเชอร์รี่นั้นสามารถรักษาตัวเองได้แบบปิดทิ้งแต่ถ้าหากใครเล่นจริงๆในเกมเลเซนดวิล6แล้วเกิดทำพลาดทาให้ตัวละครเสียชีวิตไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม มันก็จะมีความสงสัยที่ว่าเชื้อจีเวลัสนั้นมันสามารถรักษาร่างกายตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินและมันช่วยปกป้องจากความตายเธอจริงๆได้หรือไม่ 12. เหตุการณ์ไหนถูกกันแน่เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอยุ่พอสมควรกับความย้อนแย้งของเรื่องราวเชอร์รี่เบอร์กินหากเป็นเหตุการณ์ในเกมและเซ e n อในปีวิลพาร์ทยในปี1998มันจะต้องเป็นเหตุการณ์แคร์เอรีออนเบี B, ซึ่งนั่นจะหมายถึงแคร์เร็ฟิลนั้นจะเป็นคนช่วยชีวิตเธอไว้ไม่ให้เสียชีวิตจากการติดเชื้อจากจีวลัส เรื่องนี้ก็ยืนยันมาจากทีมงานเราด้วยในหากมาเป็นในเหตุการณ์ภาคที่6เชอร์รี่เบอร์กินตอนที่เธอได้เริ่มเปิดใจพูดคุยกับเจคุลเลอร์เรื่องราวอดีตของเธอนั้นเธอจะกล่าวถึงลีออนเอสเคนนดีว่าเป็นคนช่วยชีวิตเธอไว้ซึ่งคําพูดประโยคนี้เองต่างก็ทําให้แฟนๆเกมเดนตายหล,หลายๆคนพากันงงไปไก่ตาแตกว่าสรุปแล้วเหตุการณ์ไหนถูกกันแน่และก็ยังเป็นที่ถกเถียงในปัจจุบันอยู่พอสมควร13ส่วนสูง หากมาดูเรื่องสัดส่วนส่วนสูงตัวละครหลักทั้งหมดในเกม Resident Evil 6ตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินเธอจะเป็นตัวละครที่เตี้ยที่สุดในบรรดาตัวละครหลักทั้ง7ดตัวเพราะตัวละครของเธอมีส่วนสูงอยู่ที่165ซนติเมตรโดยเธอจะเป็นรองต่อตัวละครเฮเลนาฮาร์เปิร์และเอดาวองที่มีส่วนสูงถึง170ซนติเมตรส่วนตัวละครที่สูงที่สุดในบรรดาเกม Resident Evil ก็คือตัวละครคิสเรดฟิ์เขาที่มีส่วนสูงอยู่ที่185ซนติเมตร 14. ไม่ทราบชะตากรรมเรื่องนี้อาจจะเหมือนตัวละครอืนหนึ่งใน4ตัวละครอย่างเฮน่าฮาร์เปอร์เอดาวองและเจคมุลเลอร์ว่าชะตากรรมตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินหลังจากเหตุการณ์ในเกม Resident Evil 6ทางผู้เล่นก็าอาจจะไม่ทราบชะตากรรมของเธอได้ว่าจะเป็นเช่นไรต่อไปแต่แฟนๆเกมหรือหากใครได้ติดตามเรื่องราวของเธอจะรู้ว่าเธอได้ทําภารกิจอันยิ่งใหญ่สําเร็จแล้วตัวได้นําแอนติบอดีของเจคมุลเลอร์มาใช้เป็นยารักษาเชื้อซีเวลัส และได้ปกปิดข้อมูลของเจคุลเลอร์ในเชปเตอร์ที่5ในตอนสุดท้ายด้วยแต่ก็มีสาเหตุมาจากโลกแห่งความเป็นจริงที่ว่าทีมงานได้ปรับเปลี่ยนจากแนวทางเกมแอคชั่นบูร้ลังผ่ากลับไปสู่ลากเงาเดิมเพราะเนื่องจากแฟนยุคดังเดิมต่างออกมาถมถุยแบบชนิดที่เรียกว่าจะไม่เผาผีเกมนี้เลยก็มีโดยเฉพาะระบบการเพรนั่นก็นําไปสู่ภาครีเมคและการสร้างเรื่องราวใหม่ในไตาภาคอินทานวินเทอร์ในยุคปัจจุบันมันก็ทําให้เรื่องราวของเชอร์รี่เบอร์กินนั้นถูกพับไปโดยปริยาย โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ14เรื่องราวของตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ในเกม Resident Evil Part ที่6ในปี2012เป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าส่วนตัวผมอยากให้ตัวละครตัวนี้กลับมาเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้หายไปจากจอมากกว่า10ปีแล้วและใน Part ที่6ตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินเนี่ยโคตรแจ่มเลยครับสั้นๆเลยแล้วท่านผู้ชมล่ะครับอยากให้ตัวละครเชอร์รี่เบอร์กินกลับมาโลดแล่บนบนจออีกหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปขอกผมหน่อยครับพวกคุณยังถ่มถุยเรื่องระบบการเพนในเกม Resident Evil Part หหรือไม่หรือถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปแนวนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b ส c r i b e และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจใผมหนึ่นะหรือถ้า,าอยากให้ผมปรับปรุงผลงานตรงไหนอะไรยังไงท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับซียาไปแล้วจา้าจบแล้วหน่อยมากๆเลยจริงๆ